một chửi Một đồ giặc hầm chạy tự yên Y quá i ah, yeah. Hello, how are bro? Hello! Hello bro! Hello! Big fan! Hello! bro. Big fan! Big fan! Big fan bro! Big fan! Big fan bro! Oh, okay! And you're big fan? I... Give... Give further for me? Yes! Give further for me? Yeah, we... We from Bangladesh! Lots of no. for you bro! Give medicine? Okay! Okay, okay! Okay, Nice! Thank you bro! Oh, Thank you. you. Bro. Where is Tonike? Where is Tonike? Uh, you, you could. Tony bro, K. Bro. No, no, no. I, I don't know Taniky. Taniky. Uh, uh, stay, stay with girlfriend. Where is your Venturus? Venturus. Venturus. So sleep, bro. Oh, okay. Sleep, let's sleep. go. Let's go. Oh, okay. You, you, you need a little. You go. You go. You, will you play go. solo with squad. Huh? You yeah, play yeah, yeah. Solo with squad. Solo, solo, bro. Okay, okay. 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 You we will support you, let's go, let's go, let's go. let okay okay okay, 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 okay. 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 Bye-bye, bye-bye. Huh? Q- Q you? Huh? Can you give me your dress? Oh, okay. Give dress, me. dress, dress. Okay, okay. I'm I I know. I'm เจอต่างชาติทำหาแล้โทนี่อารมณ์เขาจะเขาจะมองว่ามองสกิลเพย์เป็นหลักนะครับต่างชาติถ้าโทนี่มันซึ่งมันคนที่ทำได้ดีในเรื่องสกิลเพย์นะ เพื่อนเข้ามาอ,าอุจะเกับสิน้นตัวสายมันก็จะชุบเพื่อนอุ้ยว้ไว้ไว้เร็งไว รอฝั่งนี้ให้ฝั่งนี้คิดว่าไม่สนใจเขาแล้ว 1 6และ M16 เนี่ยนี่มาแล้วตัวไกวิเฮียเปิดแม่นหรืวะ Bình lan bình lan bình lan đi đem lưới ยิงน,นงะหน้าจอมันสะบัดวะงงอะ จะลดคนรลง ขวาขวาได้ตัวเนินฟรีแต่รถหลังรถใครเนะี่ยอ่าบอกกันเลย แล้วข้าจะยิงตัวเนินฟรีอ,อ่านเกมแบบเฉียบเฉียบแล้วทีนี้จะเหลือสองตัวสองตัวนี้ก็จะออกมารับเบียเดี๋ยวจะนอน๊บแล้วก็สวนแตกตัวนอนแป๊บลุกมาวัด หนึง่งนกลูกประวัติและก็เรียบร้อยอ่านเกมแบบได้เปียบบี่คนขับรถล,ลงใต้สะพานเลนัีนเข้าหน้าแม่งซักกันแต่งเลยวะ่ะ อ้อผมตายแน่เลยวะแหมเพื่อนพอเปิดน็อกได้ของทีมแล้วดิโดนกูบอกแลว้วมึงโดน นใจกูม,มาโหอ้โหี่ีย่ยหมดร้ายอ๋อได้ปืนโกง้งอ่ะเพื่อนนายโก้งน่ะ เรียบลงมาดิไม่ไปลงจริงมาดิลงมาอีกลงมาดิ ลงอ่ะเฮียไม่ลงจริงเฉยเมื่อกี้ลงมามดิมาดิเป๊ก อากระปองกระแปงอากระปองกระแปงตูง้กูขึ้นวัดกูขึ้นวัดอ่าดีแตกนะเพื่อนอุ้ยหัวลงอุ้ยอ้าว พ่อหนุ่มเปิดฉากยิงก่อนเราจะมาคุยกับพ่นหนอนนพนหนุ่มน้อยคนนี้กันพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเฮ้ยเฮ้ยอ,ยอยยุ้ยเขาไม่คุยเอ้าเย้าฮลัฮโลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหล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 ยูยูโซโลออสควอตบรโซโลโซโลอายูยูอันยูอันยูชิคเคนนะยูอันชิคเคนยูอันชิคเคนยูอันชิคเคนยูลลิชิคเคนเอ๊ะยูยูยูบรบอืมอินโดนีเซียเอ๊ะโอเคเอะ You behind, behind the tree and behind the tree, okay? Div different, okay? Mm. okay? Okay. different, Okay. And you... You info 4 f 4 RDP? Info 4 uh, UMP? UMP RDP? Or oh, or UMP. UMP. Huh? You want to punch Punt? Bro? เอเคโีเคโอเกีเฮยกูบอกมันให้อยู่คนละต้นไม้แมงเสียบถึงปืนร้ยูฟรอมมาเลียมาเลเซียเดี๋ o รมาเล no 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 โปรไทเฟเบียร์น bro you know oh you k n เบีย Bia yuan, you know. You know Bia yuan, you know. You know, you know? You know me? no, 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 no. Why? No. Why? You know, you know, Luxie eh, and Luxie, no? Luxie? Yeah, yeah, Luxie, like, Lysen, and you high you know. You high? Yeah, yeah, you high bro. You, oh, you yeah better Betterity, you high Oh, okay, Ma, Come on, come on, bro ready? Are you ready? Are you ready? Ready, ready. Okay, okay. Come on. Oh, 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 oh. Ready, ready. One, two, three, four. น, <Yes. S 1> น,นี่นี่นี่ต่อยนี่นี่ขามัดย่งชุนโคตรโหด <laughs> บว์หกสิบแปดบว์คนเยอะโ,อโ <laughs> บว์คนเยอะดาเมจเท่าไหร่วะเนี่ยไปดิบว์หกสิบแปด